สวัสดีครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับผมเกี่ยวกับตู้ controller ของโซลาร์เซลล์นะครับตัวนี้นะครับผมมาขายเฉพาะตู้นะครับผมไม่ได้ขายแบบครบเซตนะครับเพราะว่าบางครั้งลูกค้าอยากเอาไปใช้อย่างเช่นซื้อโซลาร์เซลล์มาใช้หรือว่าซื้อแบตเตอรี่มาใส่เองอย่างนี้นะครับผมก็มีเป็นตู้เซตให้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูตู้กันครับผมตัวตู้นะครับก็ประกอบไปด้วยตัว controller ชาร์จนะครับหรือว่า charger นะครับผมตัวนี้เป็นแบรนด์ของยี่ห้อ Longi นะครับมีโลโก้แบรนด์นะครับผม รองรับ 12 โวลต์แล้วก็ 24 โวลต์นะครับ เป็นตัว 15 แอมป์นะครับผม สามารถใช้แผ่นขนาด 330 วัตต์ได้นะครับ หรือว่าก็แผ่นมาตรฐาน2x1เรานี่แหละครับผม ส่วนปลั๊กไฟนะครับ เรามีเป็นปลั๊ก 4 ตามาให้เลยนะครับ มีเป็น 3 ตาก็มีนะครับ แบบ 2 ตาก็มีนะครับผม ตัวนี้ก็รองรับอุปกรณ์ไฟฟ้าของเรานะครับ ได้หมดเลยนะครับผม ด้านบนนะครับ เป็นสายสำหรับเสียบนะครับของแผงโซลาร์เซลล์นะครับผม MC4 ต่อให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะมีสติ๊กเกอร์บอกด้วยว่าตรงไหนบวกตรงไหนลบนะครับผม หลังจากส่งเดี๋ยวผมทำให้นะครับ ด้านข้างนะครับผมจะมีเบรกเกอร์2ตัวนะครับเบรกเกอร์นะครับก็จะมีเบรกเกอร์ของโซลาร์เซลล์นะครับแล้วก็เบรกเกอร์ของอินเวอร์เตอร์ด้านในนะครับควบคุมอินเวอร์เตอร์นะครับก็ไม่ต้องไปปิดอินเวอร์เตอร์ด้านในนะครับเอาเบรกเกอร์ยกขึ้นยกลงตัวด้านนอกได้เลยนะครับ มาดูนะครับผมอินเวอร์เตอร์ด้านในกันนะครับ อินเวอร์เตอร์ด้านในนะครับเป็นอินเวอร์เตอร์ขนาด 1,000 วัตต์นะครับเต็มนะครับผมตัวนี้นะครับ 1,000 วัตต์เต็มเดี๋ยวผมจะมาลองหินเจียให้ดูด้วยนะครับผมบางท่านซื้อไปบอกว่าใช้หินเจียใช้สว่านไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมจะลองให้ดูวันนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาทดสอบนะครับผมเกี่ยวกับนะครับตัวสายที่ให้ก็มีนะครับผมแบตเตอรี่ก็มีบวกลบนะครับ มีสายสีแดงแล้วก็สีดำนะครับ สีดำก็เข้าลบไปเลยครับ ส่วนสีแดงนะครับผมเราก็เข้าบวกไปเลยครับ พอเราต่อเสร็จนะครับสังเกตว่าไฟสถานะที่ charger จะขึ้นนะครับ นี่นะครับขึ้นบอกนะครับผมข้อดีของ charger ตัวนี้นะครับก็คือสามารถปรับได้นะครับเลือกชนิดแบตเตอรี่ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมแบตเตอรี่แห้งอย่างนี้หรือว่าก็เป็นแบตเตอรี่น้ำนะครับแบตเตอรี่รถยนต์นะครับสามารถเลือกได้เลยผ่าน charger ตัวนี้นะครับเรามาดูวิธีเลือกกันนะครับผมเข้ามาใกล้ๆครับกดตัวนี้นะครับผม กดไปเรื่อยๆนะครับ ปึ๊บ นี่นะครับผมเป็นชนิดแบตเตอรี่นะครับ สามารถเลือกได้นะครับว่าจะเป็นแบตเตอรี่น้ำแบตเตอรี่เจลแบตเตอรี่แห้งนะครับแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับก็สามารถเลือกได้นะครับผมนี่คือข้อดีของ charger ตัวนี้นะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับกล่องเหล็กนะครับผมเจอประสบปัญหามากนะครับสำหรับลูกค้าที่ใส่ ใส่แบบพวกพลาสติกนะครับผมแล้ว charger นะครับ มันมีความร้อนนะครับเมื่อแผงโซลาร์เซลล์กำลังชาร์จนะครับ มันจะทำให้พลาสติกของเราละลายนะครับ อาจจะมีการลุกไหม้ของไฟได้นะครับ เพราะงั้นเนี่ยผมจึงใส่เป็นกล่องเหล็กเพื่อจบปัญหานะครับผม โอ้ความร้อนก็จะผ่านกล่องเหล็กแล้วก็ระบายออกไปเลยนะครับผมแต่ถ้าเกิดเป็นพลาสติกมีไหม้แน่นอนนะครับ เดี๋ยวเรามาลองไฟกันนะครับผมไฟเราจะใช้เป็นหินเจียนะครับของ m a c t e c นะครับ m a c t e c นะครับผมตัวนี้ เราลองไฟเลยครับผม แล้วก็เปิดเบรกเกอร์ด้านข้างนะครับเบรกเกอร์ของอินเวอร์เตอร์นะครับ ปึ๊บ แล้วก็ใช้งานได้เลยครับ นี่ครับ ยาวๆนะ โอเคนะครับ พอหอมปากหอมคอนะครับผม ใช้หินเจียได้นะครับสว่านนี่ไม่มีปัญหานะครับ สามารถใช้ได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับผมราคานะครับ ผมจำหน่ายนะครับ ผมทั้งตู้นะครับ ตู้หนึ่งนะครับ เอาไปต่อได้เลยนะครับ อยู่ที่ราคา 3,500 บาทนะครับ ผม ได้สเปคจัดเต็มนี้เลยนะครับ ผมได้เป็นตู้เหล็กไปเลยนะครับ ก็สามารถเอาไปติดตั้งได้เลยนะครับ ซื้อแผงโซลาร์เซลล์ใส่ 330 วัตต์แผงใหญ่เลยก็ได้ จะเพิ่มแบตเตอรี่ให้ลูกใหญ่เลยก็ได้นะครับ ผมแล้วแต่ลูกค้านะครับ เอาไปใช้ได้เลยนะครับ ผมตัวนี้นะครับสำหรับท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับ ที่เพจชุมแพโซล่าเซลล์นะครับ 0943015318 นะครับผมสวัสดีครับ